สวัสดีทักทายค่ะ พี่น้องกินข้าวเที่ยงจ้า วันนี้แกงหน่อไม้จ้า ได้แกงหน่อไม้ร้อนๆเลย วันนี้แกงหน่อไม้สดเด้อ บ่แม่นหน่อไม้อัดเด้อพี่น้องเด้อ มาแต่เอาบุญกฐิน วันนี้ก็มากินแกงหน่อไม้ตอนเที่ยง พี่น้องได้กับข้าวเที่ยงกับหยังคะ มื้อนี้มาเด้อค่ะ กินกับแกงหน่อไม้เด้อ สุดยอดเลย เสียงลงข่าวลูก ยังมีคลื่นรบกวนดุขนาดพี่น้องเอ้ย คลื่นรบกวนจากหลายเด้อค่ะ ช่วงนี้ อยู่ใกล้เสาอันสัญญาณ <laughs> อ่ะ ค่ะ ที่รักกินข้าว บ่มีไผกินนำพี่น้องเอ้ย เอิ้นผู้ใดเขาก็บ่กินนะ พะลินสงสัยเฮ็ดบ่แซ่บ <laughs> หน่อไม้กับหน่อไม้หลายมื้อแล้วล่ะ แกงก็บ่อยากแซ่บอยากนัวแล้วล่ะพี่น้อง มันเป็นหน่อไม้อันเฮาใส่ตู้เย็นไว้เนาะ มันก็เลยจะ มันเป็นจั่งใด มันเป็นแข็งกระแดกกระแดกอะนะ บ่แซ่บปานใด เอากินให้มันแซ่บก็แซ่บคือเก่าเนาะค่ะเนาะ แกงใส่กระดูกหมู ใส่ผักสะแงงนา ใส่มะอึ บ่มีมะบวบใส่ แซ่บๆค่ะ ใส่เห็ดหูหนูพร้อม
เสียงเขาเสียงแบบ
กระดูกหมูก็บ่ได้ใส่หลายพี่น้อง เพราะว่าเอาพอดีเป็นน้ำนัว มะอึก็เป็นมะอึหวานซ้ำพี่น้อง เฮาบ่มันมะอึก็ได้เนาะ ใส่พอดีเป็นผักนี่นะ มาคุก แม่หมอ
ยังกินหรือยังลูก
ยัง แซ่บๆพี่น้องมาค่ะมา อาหารมื้อแลง มื้อแลง มื้อเช้าก็บ่ได้กินค่ะ มื้อเช้านี่ ไปวัด พาไปวัดแล้วรถเฮาบ่ได้กินข้าว
มันแก้วใส่ แม่อยากกินหรือยัง
ยัง แซ่บๆพี่น้องมาค่ะ มา มา ไพลินกะคาบเช้ากับคาบเที่ยงเป็นคาบเดียวกัน หรือว่าเป็นนำหิวนี่บ่ มันจั่งแซ่บ สงสัยสิแม่น <laughs> มาค่ะพี่น้อง กินนำไพลินจ้า แกงหน่อไม้ฮ้อนๆจ้า